ฮุนเซนย้ำจุดยืนกัมพูชา ปกป้องอธิปไตย เตือนไทย หากไม่เข้าสู่ศาลโลก ช่องบกอาจกลายเป็นเหมือนฉนวนกาซา เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรี และผู้นำคนสำคัญของกัมพูชา ได้ออกแถลงการณ์อย่างแข็งกร้าวในการประชุมสภาของกัมพูชา โดยกล่าวถึงสถานการณ์พรมแดนระหว่างกัมพูชากับไทย พร้อมย้ำว่ากัมพูชาไม่มีความประสงค์จะรุกราน หรือครอบครองดินแดนของประเทศใด แต่ขอสงวนสิทธิ์ในการปกป้องดินแดนของตนอย่างเต็มที่กัมพูชาไม่เคยต้องการแย่งชิงดินแดนของใคร เราเคยสูญเสียดินแดนจำนวนมากในประวัติศาสตร์ แล้วเราไม่เคยเรียกร้องขอคืนดินแดนเหล่านั้น แต่สิ่งที่เราทำได้คือการยืนหยัดปกป้องสิ่งที่เรายังมีอยู่ ฮุนเซนกล่าวอย่างชัดเจนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ฮุนเซนยังได้กล่าวถึงความคืบหน้าในการจัดการปัญหาเขตแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ อีกว่า กัมพูชาได้ดำเนินการเจรจากับเวียดนามอย่างต่อเนื่อง โดยมีการตกลงปักปันเขตแดนแล้วกว่า 84% และกำลังหารือในส่วนที่เหลืออีก 16%อย่างสันติ ในขณะเดียวกันค่ะ การเจรจากับลาวก็คืบหน้าไปแล้วถึง 86%โดยเหลืออีกเพียง 14%เท่านั้น ซึ่งทั้งสองประเทศต่างเคารพในอธิปไตย และการเจรจาอย่างมีเหตุมีผล เวียดนามและลาวต่างให้เกียรติกัน การเจรจาแม้จะยืดเยื้อ แต่เป็นด้วยความเคารพต่อกัน ไม่เหมือนกับสถานการณ์ของไทย ที่ตลอด 25 ปีที่ผ่านมา แทบไม่มีความคืบหน้าใด ๆ เลยฮุนเซนเปิดเผยว่า ในอดีตการเจรจาเขตแดนกับไทย มีการตกลงกันไว้ชัดเจน โดยเฉพาะในช่วงที่มีการประสานงานผ่านพลเอกเมาโสภาน รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกัมพูชา ซึ่งเคยหารือกับฝ่ายไทยไว้เป็นอย่างดี แต่สถานการณ์เปลี่ยนไป เมื่อผู้บัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ของไทยมีหนังสือแจ้งมายังฝ่ายกัมพูชา ขอให้ถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ชายแดนในระยะ 200 เมตร ซึ่งฮุนเซนยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของกัมพูชาเอง เราจะไม่ถอนทหารออกจากแผ่นดินของเราเอง และไม่ยอมให้การกระทำเช่นนี้ เป็นข้ออ้างในการยุติความร่วมมือด้านอื่น ๆ ระหว่างสองประเทศ และนอกจากนี้นะคะฮุนเซนยังเสนอทางออกโดยให้ทั้งสองประเทศนำข้อพิพาทเขตแดนเข้าสู่การพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลก ซึ่งถือเป็นวิธีการทูตและได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ แต่หากฝ่ายไทยยังคงหลีกเลี่ยง ไม่แสดงความพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมฮุนเซนเตือนว่าอาจส่งผลร้ายแรงหากไม่มีความจริงใจในการหาทางออก เราอาจได้เห็นสถานการณ์คล้ายฉนวนกาซา ซึ่งความขัดแย้งยืดเยื้อระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ยังไม่จบสิ้น กัมพูชาไม่อยากเห็นเรื่องเช่นนั้นเกิดขึ้นกับภูมิภาคของเรา คำพูดนี้สื่อถึงความกังวลว่า หากไม่จัดการข้อพิพาทด้วยวิธีที่สันติและยุติธรรม สถานการณ์อาจกลายเป็นจุดประทุแห่งความรุนแรงในอาเซียน และอาจจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพโดยรวม ในช่วงท้ายของการแถลง ฮุนเซนได้กล่าวถึงกลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์แนวทางของเขา โดยเฉพาะกลุ่มชาวกัมพูชาหัวรุนแรงในต่างแดน ที่กล่าวหาว่ารัฐบาลไม่กล้าหาญหรือยอมอ่อนข้อให้ไทย ฮุนเซนยังได้เน้นย้ำอีกว่า สิ่งที่กำลังดำเนินอยู่ ไม่ใช่เพื่อปลุกปั่นความเกลียดชัง แต่เป็นการแสดงออกถึงความรักชาติอย่างแท้จริง และตอนนี้คือช่วงเวลาที่จะพิสูจน์ว่า ใครคือผู้ที่ยืนหยัดเพื่อประเทศชาติ ด้านชาวเน็ตให้ความคิดเห็นว่า การแถลงการของฮุนเซนครั้งนี้ เป็นมากกว่าการเตือนหรือเรียกร้องทางการทูต แต่การส่งสัญญาณไปยังไทยและประชาคมโลกว่า กัมพูชาพร้อมจะยืนหยัดในจุดยืนของตน แม้จะต้องเผชิญจากแรงกดดันจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ การเปรียบเทียบสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากับฉนวนกาซาเป็นภาพเปรียบเทียบที่รุนแรงและน่าสะพรึงกลัว ซึ่งสะท้อนถึงความกังวลอย่างจริงจังว่า หากไม่หาทางออกอย่างสันติ ความขัดแย้งอาจปะทุได้ทุกเมื่อ และนอกจากนี้นะคะ นายภูมิธรรมยังได้สั่งเบรกกองทัพไทย ห้ามปิดด่าน หลังผู้นำกัมพูชาต่อสายร้องขอ อ้างกระทบการค้าชายแดน ซึ่งอาจซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจประเทศ ขณะที่ทหารแจ้งไม่สบายใจ รุกล้ำเข้าพื้นที่ เมื่อวันที่ 2 ของวันนี้ค่ะ มีรายงานข่าวว่า รัฐบาลของไทยเราได้ร้องขอให้กองทัพ ใช้ความอดทนอดกลั้น ต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังพบว่ากัมพูชาได้เพิ่มกำลังทหาร และอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่ช่องบกเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์และล้ำเข้ามาฝ่ายไทย พร้อมหันกระบอกปืนใหญ่เข้าหาฝ่ายไทย และนอกจากนี้นะคะ กองทัพได้แจ้งไปยังรัฐบาลว่า จุดที่ทหารกัมพูชารุกล้ำเข้ามา เป็นพื้นที่ฝ่ายไทยทำให้เกิดความไม่สบายใจ จึงขอประกาศปิดด่าน ชายแดนไทยกัมพูชาตลอดแนว เพื่อกดดันและตอบโต้ทางฝ่ายกัมพูชา หากนิ่งเฉย เท่ากับเป็นการยอมรับ แต่ทางรัฐบาลได้ขอให้กองทัพอย่าเพิ่งดำเนินการใด ๆ กังวลว่าจะกระทบการค้าขายตามแนวชายแดน และซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจภายในประเทศ อีกทั้งขณะนี้กำลังจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ระหว่างไทยกัมพูชาค่ะ ทั้งนี้นะคะ มีรายงานข่าวว่า ก่อนหน้านี้ภายหลังมีกระแสข่าวว่าไทยเตรียมปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา รองนายกและกลาโหมกัมพูชา ก็รีบโทรหานายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกว่าร้องขออย่าให้ไทยปิดด่านเลย และนอกจากนี้นะคะ กองทัพบกยังได้ออกมาตอบโต้ฮุนมาเนตว่า อย่าเบี่ยงประเด็น ดันเรื่องขึ้นศาลโลก มาโยงกับเหตุปะทะที่ช่องบก เพราะเป็นเหตุพื้นที่ที่ไม่ชัดเจน และภายหลังค่ะ ฮุนมาเนต นายกกัมพูชา เตรียมให้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม JBC ไทยกัมพูชา ที่จะมีขึ้นกลางเดือนมิถุนาเพื่อเสนอนำขึ้นศาลโลก ไทยจึงมองเรื่องนี้เป็นคนละเรื่องกับปัญหาปัจจุบัน ปัจจุบันคือการทำอย่างไรที่จะอยู่ร่วมกันในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน ที่ยังไม่ชี้ชัดว่าควรเป็นพื้นที่ของใคร ในขั้นตอนแรกทั้งสองฝ่ายจึงถอยห่างจากจุดปะทะ และให้คณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชา หรือ JBC มาดูในเรื่องปักปันเขตแดน หรือกฎหมายและข้อตกลงต่างๆ ที่เกี่ยวข้องค่ะ เพราะข้อตกลงที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกไปพูดคุยกับผบ.ทบ.กัมพูชา มีความเห็นตรงกัน 3 ประเด็นคือ การถอยกำลังออกจากพื้นที่ จุดปะทะ และใช้กลไก JBC มาร่วมแก้ปัญหาเรื่องเขตแดน เรื่องสนธิสัญญา และข้อปฏิบัติตาม MOU จะระมัดระวังดูแลกำลังพล พยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีกพลโทวินไทยกล่าวต่ออีกว่า กติกาที่ทำมาก่อนหน้านี้ เส้นที่มีอยู่แล้วของสองประเทศไม่ได้ทับกัน เช่น พื้นที่ที่มีการขุดคูเป็นพื้นที่อยู่ระหว่างจัดทำเขตแดน ซึ่งตามกติกาที่ใช้ร่วมกันมาอยู่ได้ตลอด ไม่ให้มีการดัดแปลงสภาพภูมิประเทศ ต้องไม่มีการวางกำลังทหาร หรือวางปืนหันหน้ามาฝ่ายไทย นั่นเราจึงต้องมาร่วมกันรักษากติกาข้อตกลงที่ให้ไว้ต่อกันให้ได้ ก่อนที่จะไปใช้กลไกอื่นๆค่ะส่วนภาพที่สมเด็จฮุนเซนโพสต์ภาพถ่ายพื้นที่ต่างๆ เป็นข้อพิพาทโดยอ้างเป็นของกัมพูชานั้น เป็นพื้นที่ใกล้ศาลาตรีมุขที่ไม่ใช่พื้นที่เกิดเหตุปะทะ ซึ่งสภาพพื้นที่เป็นป่า ไม่เคยมีชาวบ้าน หรือทหารกัมพูชามาอยู่ ตามที่ชาวเขมรเคยกล่าวอ้างกันไว้ค่ะ